สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับพระเจ้าของชาวมายา ชาวมายาผู้อาศัยอยู่ในดินแดนยูทาคาน ในเม็กซิโกและกัวกาเตมาลา ราว 300 ปีก่อนคริสตกาล นับเป็นอีกชนชาติหนึ่งที่มีความก้าวหน้าล้ำยุคล้ำสมัย จนนักวิชาการต่างๆ พากันส่ายหน้าปวดหัวด้วยความแปลกใจเป็นอันมาก กล่าวคือ ชาวมายามีความเป็นเลิศทางด้านการคำนวณและดาราศาสตร์ สิ่งที่ชาวมายาคิดค้นได้คือปฏิทิน และการคำนวณบางประการที่ไม่น่าเหลือเชื่อ ชนเผ่าโบราณอันลึกลับนี้จะสามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ทันสมัยอย่างพวกเราเข้าไปช่วยแม้แต่น้อย ปฏิทินของชาวมายาใช้ในระยะเวลาโคจร 5,000 ปี และวงโคจรที่ใกล้กับปัจจุบันมากที่สุดจะจบลงในวันที่ 24 ของเดือนธันวาคม ปี พ.ศ. 2554 ซึ่งตามความเชื่อของชาวมายาก็คือ พระเจ้าของพวกเขาจะเสด็จกลับลงมายังโลกนี้อีกครั้ง ชาวมายานี้ก็ช่างมายาสมชื่อ ทุกสิ่ง